วันนี้เราพามาอัปเดต ที่ดินติดสนามกอล์ฟ PHOENIX GOLD กอล์ฟ กรุงเทพมหานครเขตหนองจอกอันนี้ แปลงที่ยังว่างเนี่ยนู้นมาจากนู่นเลย16 17แล้วก็แปลงที่พี่มินยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย18 สามแปลงติดกันยังว่างนะแปลงละ400กว่าตารางวาเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพี่มินก็จะระบุไว้ใต้คลิป อันนี้ตารางวาละ 13,000 400กว่าตารางวา ต่อแปลง ตารางวาละ 13,000อันนี้อยู่ในเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครฝังรั่วไปทางโน้นเนี่ยก็จะมีคลองลำต้อยติ๋ง ก็ถ้าใครที่สนใจที่ดินในติดสนามกอล์ฟก็โทรมาหาพี่มินคุยในรายละเอียดได้หรือสนใจก็เข้ามาดูในพื้นที่ได้ สนใจก็ทักมา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม